ต่อก็ได้เสียบ ดำแทงไปดำแทงไปแทงไปก้อนแทงไปก้อน ดำต่อ29นะดำต่อ29นะ ดำต่อ5 2 9รองนะดำต่อ5 2 9รองนะ มีอาการครับมีอาการมีอาการครับ ดำต่อ5ดำต่อ5ดำต่อ5กับดำต่อ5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 กับดำต่อ5ดำต่อ5 2 9ต่อ2 9ต่อ2 9ต่อ
โหนดเหลี่ยมเพชร
ดำต่อ29นะดำต่อ29ดำต่อ29 4รองดำต่อ29 4รองครับผม อัดเข้าไปอัดเข้าไปครับประธานอภัยครับ ไอ้ดำเข้ากลางไปดำเข้ากลางต่อมาดำเข้ากลางต่อมา โอ้ยไอ้แดงได้เลือดนั่นนะแดงได้เลือดเลยครับแดงได้เลือดเลย ดำต่อ29 4รองครับดำต่อ29 4รอง หน่วงนัดอาจารย์เอ้ย ดำต่อ29นะไอ้ดำไอ้ดำอัดเข้าไปไอ้ดำต่อมาแล้วดำต่อมาแล้วยัดรัวยัดรัวยัดรัว ไม่ยัดนะครับ ไอ้แดงตั้งคอไอ้แดงตั้งคอ ไม่รอดกับการนี้ โอ้ยไอ้ดำจอนนะไอ้ดำจอนไอ้แดงตั้งคอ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 เข้ากลางไปดำเข้ากลางไป ดำต่อซี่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  ดำต่อซี่นะดำต่อซี่นะครับดำต่อซี่นะดำต่อซี่ ดำต่อ2 7 3 รองกับดำต่อ2 7 3 รอง ดำต่อ3ดำต่อ3ดำต่อ3กับดำต่อ3ดำต่อ3ดำต่อ3ครับ ดำอยู่สายนะดำอยู่สายดำเข้าข้างไป แดงตั้งคอแล้วแดงตั้งคอแล้ว อัดไปอัดไปอัดไป ดำต่อ2 5ดำต่อ2 5ดำต่อ2 5ไอ้ดำเอกมาแล้วนะครับโกนเข้าเอกมาแล้วนะครับ ไอ้แดงมีแผลมีเลือดเตะโกนเข้าเลยนะครับแดงมีแผลมีเลือดเตะโกนเข้าครับ ดำต่อ2 5ดำต่อ2 5ดำต่อ2 5ครับดำต่อ2 5นะดำต่อ2 5ดำเข้าข้างไปครับดำเข้าข้างไปดำเข้าข้างไป ดำต่อ3 2 5 รองครับดำต่อ3 2 5 รอง ดำจกหางพาไป ถอไม่ได้นะถอไม่ได้ไอ้แดงเลี้ยวเร็วครับโอ้ย เหนื่อยพันนี้เหนื่อย ดำต่อ2 5ดำต่อ2 5ดำต่อ2 5ครับ
ราคาไหนเนี่ย แจ้งแต่ไม่ได้แจ้งนะว่าไอ้นี่จุกไม่เยอะกับไอ้ดำจุกไม่เยอะ
ดำต่อ2 5ครับ ดำต่อ2 5
ดำต่อต้องให้กับตัวดำต่อต้องให้
ดำรถไปดำรถไปดำจกค้างไว้ดำจกค้างไว้ครับ
มันไม่มี
ดำต่อ2ดำต่อ2ดำต่อ2กับดำต่อ2
ดำต่อสองกับไอ้ดำจุกไม่เยอะ
ไปจกไปอัดไปอัดไปอัดไป ไอ้แดงก็ไม่ยอมนะไอ้แดงไม่ยอมเหม็งครับ หัวใจไม่ใช่ว่าปอด ดำต่อ2ดำต่อ2ดำต่อ2ดำเข้าค้างนะติงอัดเยอะนะ
นี่ไม่ก็ยังเพียแท่ง
แทงเข้าไป
แท่งได้มากๆเลยแท่งได้ใจเรา
รำเร็วครับรำเร็ว
อย่ายืนรอๆนะครับยืนรอๆแล้วโดนนะครับ
ดำต่อ3 2 5 รองกับดำต่อ3 2 5 รอง ไอ้ดำแทงเข้าไป ดำต่อ3 2 5 รองกับดำต่อ3 2 5 รอง3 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 รอง โอ้ย ดำหมดล้างอยู่ดำหมดล้างอยู่ครับดำหมดล้างดำหมดล้างดำหมดล้าง ดำเลยเข้าข้างต่อไป ดำจกไปดำจกไป ดำต่อสามดำต่อสามกับดำต่อสามดำต่อสาม ดำต่อสามสองอารองกับดำต่อสามสองอารองดำต่อสามสองอารองครับ
เอฟซีเกียร์ตรงกลางไม่เลยนะว่าจริงครับ
มาแล้ว7 นาที
ดำต่อสามดำต่อสามดำต่อสาม7 นาทีผ่านกับเวลาชนผ่านไป7 นาทีเลยครับผม ดำต่อสามสองอารองไอ้ดำรถไปดำรถไปดำต่อข้างรถไป โอ้ย ดำต่อสองอ่ะดำต่อสองอ่ะดำต่อสองอ่ะครับ ไอ้ดำจกหลังนี่นะดำจกหลังดำต่อสองอ่ะดำต่อสองอ่ะดำต่อสองอ่ะครับ
7 นาทีนะครับผ่าน7 นาทีดำต่อสองอ่ะ
ดำต่อสองอ่ะเวลาชนผ่านไป7 นาทีครับไอ้แดงทำตาวิ่งแดงทำตาวิ่งแดงทำตาวิ่ง เรียบร้อยครับอยากง่ายไปแล้ว แยกสายถึงครับ โอ้ยอยากลุกแล้ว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 ลุกมาทุกต่อต่อ นั่นโอ้ย โย่โย่วันนี้โย่ โอ้ยโอ้ยจับครับจับครับ
8 นาทีวันนี้ก็8 นาที
ดำชนะครับดำชนะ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 ครับ ดำชนะครับดำชนะครับดำชนะ ตูมตามชนะน็อกไปเลยนะครับโกดุกดังเหลี่ยมพยัคฆ์เพชรเมืองดาบครับผมตูมตามครับ ชนะไปในเวลา8 นาทีครับ8 นาทีตูมตามชนะ8 นาทีนะ
โอ้นักอย่าง
8 นาที ดำชนะนะครับดำชนะดำชนะครับ8 นาทีครับใช้เวลาชน8 นาทีครับตูมตามชนะนะครับโกดุกดังเหลี่ยมพยัคฆ์เพชรเมืองดาบครับ ชนะครับเดิมพัน7 แรกครับยินดีด้วยครับผม